สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ วันนี้จะ มา บอกรายละเอียดโม่งน้อยทุกคันนะครับ บอกคร่าวๆนะครับโม่งน้อยคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ที่เต็นท์มีอยู่ประมาณเกือบ20 คันนะครับ จัดทรงซิ่งทำภายในเบาะคัสตอมเบาะหุ่นยนต์ เบาะเดิม แม็กใหม่ยางใหม่ทุกคันนะครับ จัดทรงให้ทุกคันนะครับ สำหรับโม่งน้อย มีหลากสีเลยครับ สีขาว สีบอล สีเทา สี แลมโบ สีแดง สีน้ำเงินนะครับ อยู่ที่ลูกค้าชอบสีนะครับ ก็ ชอบคันไหนก็สอบถามมาได้นะครับ โม่งน้อยทุกคันนะครับ ตอนนี้นะครับ โม่งน้อยทุกคัน ของผมจะเริ่มดาว 150,000 บาทนะครับ ทุกคันนะครับ เริ่มดาว 150,000 บาทนะครับ ทุกคัน ผ่อน ก็จะตกอยู่ที่ปีรถนะครับ อยู่ที่ปีรถนะครับ ว่าพี่จะเลือกรถปีไหนนะครับ อยู่ที่พี่ๆเลือกรถนะครับ ว่าจะรถปีไหนนะครับ ถ้าสมมติว่าอย่างเช่นคันนี้ ปี 09 นะครับ ปี 09 ตั้งไว้ 480,000 บาท ใช้เงินดาวอยู่ที่ 150,000 บาท เริ่มต้นนะครับ อยู่ที่เครดิตลูกค้านะครับ เริ่มต้นนะครับ 150,000 บาท จะผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะครับ 7,700 ไม่เกิน 8,000 นะครับ ผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาท ไม่เกิน 8,000 นะครับ 5 ปีเท่านั้นนะครับ คันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ปีรถนะครับ พี่ๆบางคนงงนะครับว่า ปีไหนคือปีไหนนะครับ ผ่อนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าคันนี้ปี 11 อย่างเงี้ยครับ ปี 2011 ราคาผมตั้งอยู่ 600,000 นะครับ 600,000 ใช้เงินดาว 200,000 อย่างเงี้ยครับ คันนี้จัดได้น้อย แต่แต่งเต็มนะครับ ผ่อนก็จะอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าปี 15 ปี 15 ดาว 150,000 ผ่อนเท่าไหร่ ผ่อนก็จะตกอยู่ประมาณ 12,000 13,000 นะครับ 6 ปีนะครับ 12,000 13,000 6 ปีนะครับ รถ มีเริ่มต้นตั้งแต่ปี 06 นะครับ ปี 06 06 07 06 07 นี่ต้องเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ว่าเงินสดอย่างเดียวจะเป็นคันไหนนะครับ มีทั้ง เจาะกระจกแล้ว ตู้ทึบ นี่ครับ ราคาเริ่มต้นคันนี้เลยครับ นี่ 400,000 นะครับ 425,000 บาทนะครับ 425,000 บาท เงินสดนะครับคันนี้ปี 07 นะครับ แปลงหน้าให้แล้วนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ อย่างนี้นะครับราคาเริ่มต้นคือแบบนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ ถ้าจะจัดได้ตอนนี้ต้องเป็นปี09ขึ้นไปนะครับ มีให้เลือกมากมายเลยครับ มีแถวหลังด้วยครับเดี๋ยวพาไปชมแถวหลังนะครับ แถวหน้าก็10กว่าคันแล้วครับ มีทั้งเดิมๆมีทั้งตู้ทึบ มีหลายอย่างครับ อย่างเช่นคันนี้ครับตู้ทึบครับเอาไว้ขนของครับ ทำภายในแล้วเหมือนกันครับ นี่ครับ หุ้มภายในให้แล้วนะครับมีแหลกหลังคาให้ด้วยนะครับ อย่างคันนี้เหมาะสำหรับขนของนะครับ แคมปิ้ง คันนี้เงินสดนะครับปี05นะครับปี05ผมตั้งราคาไว้ 358,000 บาทนะครับ 358,000 บาท หรือว่าจะเป็นเดิมๆ นี่ปี 2015.16 นะครับเดิมๆอย่างนี้ จะทรงภายในแล้วก็ ราคาก็ประมาณ 600,000 นะครับ นี่ก็ตู้ทึบนะครับ มีให้เลือกมากมายเลยครับ แต่ราคาเริ่มต้นทุกคันนะครับ ทุกคันเริ่มต้นดาว 150,000 บาทผ่อนอยู่ที่ปีรถนะครับพี่ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับยังอยู่นะครับเกียร์ออโต้เหลือคันเดียวแล้วนะครับ ปี 2010 นะครับ เบาะ3แถว นี่ปี 2015 นะครับสีบอล ออโต้ใส่เบาะ3แถวไว้นะครับ นี่ครับ มีให้เลือกมากมายครับจะเดิม จะจัดไฟแนนซ์จะใช้เงินสดเงินสดลดได้นะครับมาต่อรองได้หน้ารถเลยนะครับ คันนี้ก็เงินสดนะครับปี06นี่เดิมๆอย่างนี้ปี06นะครับ 428,000 บาทนะครับ 428,000 บาทนะครับ ตอนนี้ม่วงน้อยมีเยอะมากนะครับ พี่ๆท่านไหนหาอยู่นะครับก็ มาหาแบงค์ได้เลย เงินสดก็จัดให้เลยครับ รถกระหน่ำไปเลยเงินสด ตอนนี้ รถมีให้เลือกเยอะมากครับ ของมันต้องมีนะครับ หรือว่าจะเป็นหน้ายาวนะครับหน้ายาวตอนนี้หน้ายาว HIACE ตัวใหม่ก็มีเกียร์ธรรมดานะครับผมเอาไปแต่งภายในอยู่นะครับ เดี๋ยวรอชมได้เลยครับ อาทิตย์หน้าก็จะมาแล้วนะครับ วันนี้ก็บอกเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็มีโม่งน้อยให้เลือกอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 8 19 20 คันพอดีครับ20 คันพอดีนะครับ ไม่ว่าจะหาขนของตู้ทึบ ก็มานี่เลยครับจัดให้ครับ หรือว่าจะเอาไปขับหล่อๆก็จัดส่งให้แล้วนะครับ ว่าตัว GL แท้ มาเดินเลือกชมได้เลยนะครับโทร 0874966642 แบงค์คนเดิมจัดให้ครับ ไม่ซื้อไม่ว่ามาเดินชมกันได้นะครับพี่ วันนี้ก็มาแนะนำความรู้นะครับ มาถ่ายภาพรวมๆให้ชมนะครับว่ามีรถอยู่กี่คันนะครับ มาชมตัวจริงได้นะครับบางบัวทองสุพรรณบุรีนะครับบางบัวทองสุพรรณบุรีโทรหาแบงค์คนเดิม จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาคุยให้ จัดให้แน่นอนครับ ซื้อเงินสดลดให้พิเศษ วันนี้ก็เอาภาพรวมๆไปก่อนนะครับ น้ำเงินคันนี้หล่อมากนะครับ น้ำเงินคันนี้หล่อมากนะครับ วันนี้ก็พามาชมประมาณนี้นะครับสวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แบงค์คนเดิมด้วยนะครับ